สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมครับ บ้านอีหลาครับมื้อนี้ นะครับสร้างเข้ามาสองชุดครับมีช่างไฟนะครับกับ อ่าช่างพี่จำปีนะครับทีมงานนะครับ นี่พี่น้อง ทางพู้นเฮ็ดอิหยังน้อพู้นนะครับ ได้บ้านอิหยังเนาะมาลงตอนนี้ นะครับอันนี้ก็สิ เป็นนะครับ ช่างเพิ่นเข้ามาฉาบ ฉาบกำแพง อืมครับมาฉาบกำแพงพี่น้องเก็บ รายละเอียดส่วนต่างๆนะครับ เพราะว่าข้างในยังเฮ็ดบ่ได้เพราะว่า เหลือช่างไฟนะครับ ช่างไฟกำลังปาดเสานะครับปาด ใส่ท่อเดินนะครับเดินท่อไฟ นะครับอุปกรณ์ต่างๆบ่จ้ะพี่น้องช่างไฟเรา ส่วนงานก่อสร้างครับ งานก่อสร้างก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็แดดเปรี้ยงๆนิดหน่อยนะครับ แดดแน่นะครับครึ้มแน่นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับไปเบิ่งช่างไฟครับ ช่างไฟเพิ่นกรีดนะครับ ใส่ท่อ นะครับหน้าฝนพี่น้องก็สิเละจักหน่อยครับ อืมก็สิ ครับกำลังใส่ท่อ ไปเดินนะครับเดินสายไฟพี่น้อง นะครับย้อนแสงจะมืดนิดหน่อยพี่น้อง นะครับ ห้องนี้ก็เหลือนี่ครับ กรีดไว้แล้วล่ะพี่น้องนะครับกรีดไว้แล้ว เหลือใส่ท่อนะครับกับ นี่ครับสกัดออก นะครับ ปลั๊กไฟภายในบ้านนะครับตรงนี้จุดหนึ่ง ข้างล่างก็จะเป็นปลั๊กเสียบ นี่พี่น้อง กรีดไปแล้วแล้วจะสกัดออกนะครับใส่ท่อ นะครับอันนี้ก็เป็นห้องครัวพี่น้องนะครับ อืม อันนี้ก็คือหินเจียครับแต่เราใส่ ใส่แป๊บ พี วี ซี นี่ครับอืม อืม
มันไม่ที่จุดของครัวไง
ยังเหรอครับ
ของครัววะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
บอกจุดของครัวเนี่ย
แต่ นะครับเดี๋ยวสร้างเพิ่นสินะครับ ห้องครัวยังไม่ได้เจาะพี่น้องเหลือห้องครัวนะครับเพราะว่าถ้าเจ้าของเพิ่นมา ครับถ้าเขาอยู่ก่อน ถ้าติดตามพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งความคืบหน้าเรื่อยๆได้นะครับ ช่องนาย ชาแนล พี่น้องนะครับให้พี่น้องได้เห็นความคืบหน้าซุมื้อนะครับ การทำงานของแต่ละช่างนะครับ เราก็จะสลับหมุนเวียนกันเข้ามาทำงานนะครับแต่ละช่างก็ถนัดด้านบ่คือกันเด้อพี่น้องช่างฉาบก็ส่วนช่างฉาบช่างก่อนะครับ ฉาบก่อโครงสร้างนะครับก็คือเอื้อจำปีนะครับ ช่างไฟก็มาเดินท่อไฟไว้นะครับแล้วก็ให้ช่างก่อฉาบเพิ่นเฮ็ดนะครับช่างก่อฉาบเฮ็ดแล้วหมดนี่ครับก็สิ ไล่กันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใส่ฝ้านะครับกระเบื้องนะครับ กระเบื้องแล้วแล้วก็ นะครับเตรียมทาสีนี่ครับทาสีก็ใส่ประตูวงกบอะไร ใส่ประตูนะครับ ใส่หน้าต่างนี่ครับส่วนต่างๆหลายๆอย่างพี่น้อง ช่างเฮาสลับหมุนเวียนเข้ามา ก็คือเก่งด้านเก่งแต่ละด้านนะครับ ด้านไผด้านมันพี่น้อง เอาละครับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนครับ มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานพี่น้องทางบ้านใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ